ตามด้วยฟักทองนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับ วันนี้นี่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 ครัวรัฐฉานได้นี่มานะครับ ฟักทองนี่ตากล้องใกล้ๆนี่ได้ฟักทองมา วันนี้ครัวรัฐฉานจะผัดฟักทองใส่ไข่นะครับผมมารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับเกลือชูรสพริกแดงแล้วก็พริกสดนี่นะครับนี่ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศตามด้วยไข่นะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับผมเนี่ยตอนนี้เรามาปอกนี่ก่อน ฟักทองก่อนโอ้ ฟักทองนี่เจ้าของว่าเหนียว ต้องดูก่อน ขาดถือ โอ้เหนียวอยู่นู่นคุณผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้เลยครับเราจะหั่นแล้วนะครับนี่เราจะล้างน้ำแล้ว หั่นบางๆโอ้ฝักนี้ แกงก็อร่อยนะครับสักวันจะแกงนี่หั่นประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมประมาณนี้แหละนี่นี่นี่ ดูสวยมากเลยครับเนื้อดู โอ้เหลืองทอง เตรียมเครื่องก่อนนะครับผมแช่น้ำไว้ก่อนมาเตรียมเครื่องก่อน หอมหัวใหญ่ ตามด้วย มะเขือเทศนะครับ ก็พริกนะครับผม เอาละครับประมาณนี้เลยครับเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับกระทะลงแล้ว มันลงไป เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ครับน้ำมันร้อนแล้วลงไป หอมแดง พริกกับมะเขือเทศลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยนี่ พริกแดงครับ กินกันนะฮะ เอาละมะเขือส้มสุกเลยที่แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะครับ ลงไปเลย อืมแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ สัก ห้านาที เอาละครับมาลุกกันนะครับผ่านไปแล้ว อันนี้ ห้านาทีหนึ่งสองโอ้โหอะไรหนีบเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้โหได้ได้ได้ใส่ไข่แล้วนะครับ โอ้ ไข่ใส่แล้วนะครับ โอ้ ปรุงรสปรุงรสปรุงรสใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ผงนัว เอาละครับผม สุกแล้วนะครับนี่ น่ากินไหมครับ ครับเดี๋ยวจีถั่วเน่าก่อนถั่วเน่านี่อร่อยนะครับ ถั่วเน่า ไม่ไม่ได้เอออันนี้ทำไมไม่หนีบ โอเคนี่ประมาณนี้เลยครับ มาครับจะเป็นการชิมแล้วนี่ถั่วเน่าชงเครื่องด้วยนะครับ ผัดฟักทอง ใส่ ไข่ นี่ครับผม เหมาะเยี่ยมเลยคุณผู้ชม ไม่กลิ่นกลิ่นหวานของฟักทองนะครับออกกลิ่นหวานแล้วก็มาใส่ไข่ลงไปนุ่มอร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ กินด้วยกันนะครับผมนี่มีลูกโดดด้วย ช่วงนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าคอลเลคชันไม่ได้ใส่ไมค์ไมค์มันเสียครับกำลังสั่งไปอยู่ ไม่รู้จะมาวันไหนไม่รู้ครับ จะเสียงอาจจะรบกวนหน่อยนี่ คุณน้องครับ อร่อยชอบ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แต่คลิปนี้ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ